มุ่งหน้าสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับก็แต่วันนี้พี่บอมจะมาสอนตอบคำถามนะครับรับตาฟรีใช่ไหมหลายคนน่าจะงงๆอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะก็เข้ามาตรงที่นะครับประกาศนะครับตรงนี้นะประกาศแล้วก็กิจกรรมเว็บพร้อมใช้งานอะไรประมาณนี้แหละครับเนี่ยเวทีซ่อมใส่เต็มเนี่ยนะครับพร้อมซ่อมใส่เต็มเนี่ยคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีตอบคำถามนะครับตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้เป็นภารกิจตัวนี้นะครับผู้เล่นเพียง 17.4 ที่ครอบครองตานี้นะครับเพราะว่าตอบไม่ถูกส่วนมากนะครับคลิกที่วิดีโอนะครับก็คลิกดูวิดีโอเมื่อวานพี่ดูทันนะครับไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าพี่ดูทันมันดูได้อยู่ที่ตอบคำถามได้นะครับก็ข้อ1นะครับ มีตัวละคร1ตัวใส่ ชุดที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกม Free Fire ชุดนั้นคือชุดอะไรนะครับติ๊กไปเลยก็จินะครับผมเอาติ๊กไปนะฮะแล้วก็ข้อ 2 กระทะที่มีสัญลักษณ์ FFWS สีอะไรนะครับให้ทุกคนตอบตามพี่บอมไปเลยว่าสีม่วงนะครับ ตอบไปเลยนะ แล้วก็ข้อ 3 ภาพบนกำแพงในฉากที่ตัวละครกำลังปีนลงบันไดเป็นภาพอะไรนะครับให้เราเลือกต้นไม้นะครับต้นไม้สีแดงนะครับแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ยืนยันนี่เรียบร้อยรับครบ3เพื่อรับนะฮะก็คือเราตอบครบ3เลยนะครับรับเสร็จไหมจบนะครับได้มาแล้วเห็นไหมตาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับสอนตอบคำถามถูกทุกข้อแน่นอนถ้าดู Tbom CH นะครับแล้วก็อันอื่นๆนะครับเดี๋ยวพี่บอมก็จะมาสอนให้ละกันอันไหนยากทุกคนคอมเมนต์มานะแต่อันนี้คือสอนตอบคำถามก่อนเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับก็เป็นไงชิลไหมทุกคนชิลๆนะครับทำไมถึงเอา ID นี้มาตอบเพราะว่า ID พี่บอมใส่ไปแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพนะครับก็ตามนี้เลยเนาะ Lucky Royale นะครับตอนไหนก็ยังไม่ได้สุ่มก็รีบสุ่มนะครับอันนี้ก็จะหมดแล้วนะหมดคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าพลาดนะไม่ได้สุ่มอ่ะทุกคนนะครับประมาณนั้นกว่าจะกลับมาอีกเนาะแล้วก็ AK Dragon อีกนะครับใครไม่ได้สุ่มอันไหนก็สุ่มเนอะแค่9เพชรเองนะครับเนาะสุ่มเลยนะครับแบบนี้เนาะอันอื่นๆก็9เพชรเหมือนกันแบบนี้ก็ ติ๊กไปแล้วก็สุ่มนะครับทั้งปืนอะไรแบบเพียบเลยเหมือนกันนะครับก็ที่มาเนี่ยนะครับเนี่ยผมไม่ได้ติ๊กสักอันเลยนะครับก็ ชุดเนาะนะครับก็มาสุ่มกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะหมดเหมือนกันนะครับผมก็จะหมดก็เต็มที่แล้วนะอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมเนาะหลักๆก็มาก็คือพ่อหนุ่มเปอร์เชียใช่ไหมครับแล้วก็กิจกรรม AK เนาะวันนี้นะครับแล้วก็แลก skin ปืนฟรียกเซิร์ฟนะครับพี่บอมสอนรับแล้วเนาะก็ไปรับกันด้วยนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับมาสั้นๆได้ใจความครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเฉลยนะครับโป้งๆนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ